สวัสดีครับวันนี้ก็มาในสูตรเลขเด่นบนอีกหนึ่งสูตร ช่วงนี้ช่วงโปรโมทนะครับผม <laughs> ให้สูตรเยอะเลยนะครับผมตอนนี้ ให้สูตร เด่นทั้งตัวเดียวแล้วก็2ตัวบน ให้สมาชิกหลายท่านที่ไม่มีตัวเด่น ที่สำหรับนำไปเป็น ตัวเด่นในการเข้าชุด6ตัวเด่นนั่นเอง ก็สามารถที่จะ นำจากสูตรผมหรือว่าสูตรอาจารย์ท่านอื่นที่ลงใน YouTube หรือว่าที่อื่น ก็แล้วแต่นะผมถ้าเกิดว่า มีสูตรหรือว่าเลขเด่นดีๆเนี่ยเราก็สามารถ นำมาเข้าชุดเพื่อคำนวณ เป็น เลขชุด3ตัวบนหรือว่า2ตัวบนได้นั่นเองมาดูกัน วิธีการคำนวณกันเลยนะครับ ให้ใช้ หลักหน่วยของรางวัลที่1วันนั้นบวก กับหลักพัน ได้เท่าไหร่ ให้นำผลลัพธ์มาบวกกับ หลักหน่วย อีกครั้งหนึ่ง ตรงนี้แหละครับผมที่ สับสนหรือว่างงกันเพราะว่าไม่ได้นำมาบวกอีกครั้งหนึ่งเนี่ย มันเลย ไม่ได้ตรงกับที่ผมคิดนั่นเองนะผม <laughs> ถ้ามีขีดแบบเนี้ยหรือว่าเนี่ยเห็นไหมครับผมก็คือการขีดดึงตัวเลขนั่นเองดึงตัวเลขที่ต้องมาบวกกันนั่นเองนะครับ โอเคนะครับผม ก็เมื่อได้ผลลัพธ์ก็นำไปเป็นตัวเด่นในงวดถัดไปนั่นเอง โอเคนะครับผมมาดูตัวเลขกัน6บวก9ได้เท่ากับอะไรครับ ได้เท่ากับ15 15ไปเลข2หลักใช่ไหมก็เอาแค่เลข5ตัวหลังแค่ตัวเดียว5นำบวกกับ6อีกครั้งหนึ่ง <laughs> ก็ได้เท่ากับอะไรครับได้เท่ากับ11นั่นเอง11เป็นเลข2หลักใช่ไหมก็เอาเลข1ตัวหลังนั่นเองครับผมมาเป็นตัวเด่น ในงวดถัดไป งวดถัดไปออกอะไรครับ งวดถัดไป3ตัวท้ายของรางวัลหนึ่งออก9 1 8เลข1ที่คำนวณไว้ ก็เข้านั่นเองเข้าหลักไหนเข้าหลัก10โอเคมาต่อกัน8บวก4ได้กับอะไรครับ ได้เท่ากับ12 12เป็นเลข2หลักใช่ไหมก็เอาเลข2แค่ตัวเดียว2ให้นำมาบวกกับ หลักหน่วยหรือว่า8อีกครั้งหนึ่ง ก็ได้เท่ากับอะไร ได้เท่ากับ10 10เป็นเลข2หลักอีกแล้ว ก็เอา0ตัวหลังแค่ตัวเดียว มาเป็นตัวเด่นนั่นเอง0นี่นะครับผมที่นำไปเป็นตัวเด่นในงวดถัดไปงวดถัดไปออกอะไร นี่เลย3ตัวท้ายมันออก7 2 0เลข0ที่คำนวณไว้ก็เข้านั่นเองเข้าหลักไหน เข้าหลักหน่วย ดูกันต่อ0บวก6ได้เท่ากับอะไรครับ ได้เท่ากับ6 6ให้นำมาบวกกับ 0อีกครั้งหนึ่ง ก็คือ เลข6นั่นเอง6บวก0ก็ได้6นั่นเอง6นี่แหละครับผมที่สำหรับนำไปเป็นตัวเด่นในงวดถัดไป งวดถัดไปออกอะไร3ตัวท้ายของวันนึงออก6 0 9นี่เลข6นี่ เห็นไหมครับเข้าหลักไหนเข้าหลักร้อย มาดูกันต่อ นี่เลย9บวก1เท่ากับอะไรครับ ได้เท่ากับ10 10เป็นเลข2หลักก็เอาแค่0ตัวเดียวตัวเดียว <laughs> 0ตัวเดียว เอาเลข0ตัวเดียวตัวหลังนะครับผมให้นำมาบวกกับ9ก็ได้9นั่นเอง9นะครับผมที่นำไปเป็นตัวเด่นหนึ่งงวดถัดไป งวดถัดไปออกอะไร3ตัวท้ายของวันหนึ่งออก4 5 9นี่เลยเลข9ที่คำนวณไว้ก็เข้านั่นเอง มาดูกันต่อ9บวก9เท่ากับอะไรครับเท่ากับ18 18เป็นเลข2หลักใช่ไหมก็เอาแค่เลข8ตัวเดียวมาไหน มาบวกกับ9อีกครั้งหนึ่ง ก็ได้กับอะไรครับเท่ากับ17 17เป็นเลข2หลักก็เอาแค่เลข7ตัวหลังมาแค่ตัวเดียว7นี่แหละ ที่สำหรับนำไปเป็นตัวเด่นหนึ่งงวดถัดไปงวดถัดไปออกอะไร มาดูกัน3ตัวท้ายของวันหนึ่งออก7 3 7ที่คำนวณไว้ก็เลข7นั่นเองที่เข้า แล้วก็เข้าทั้งหลัก ร้อยแล้วก็หลักหน่วย เข้าตัวเดียว2หลักเลยนะครับผมเนี่ย <laughs> เอามาดูกันต่อ7บวก1เท่ากับอะไรครับเท่ากับ8 8นำมาบวกกับ7อีกครั้งหนึ่ง เท่ากับอะไรครับเท่ากับ15 15เป็นเลข2หลักใช่ไหมก็เอาเลข5ตัวหลังมา ไหนมาเป็นตัวเด่นนั่นเอง <laughs> 5นี่แหละ ที่เป็นตัวเด่นหนึ่งงวดถัดไปงวดถัดไปออกอะไร งวดถัดไป3ตัวท้ายของมันออก8 2 5เลข5ก็ เข้านั่นเองเข้าหลักไหน เข้าหลักหน่วยนะครับนี่ <laughs> ดูกันต่อ5บวก1ได้กับอะไรครับ ได้เท่ากับ6 6นำมาบวกกับ5อีกครั้งหนึ่ง ก็ได้เท่ากับ11 11เป็นเลข2หลักใช่ไหมก็เอาเลข1แค่ตัวหลังแค่ตัวเดียว 1นี่แหละที่เป็นตัวเด่นในงวดถัดไป งวดถัดไปออกอะไร3ตัวท้ายของรางวัลหนึ่งออก8 1 6เลข1ก็เข้านั่นเองเข้าหลักไหน เข้าหลัก10แล้วงวดที่ถึงล่ะคำนวณได้อะไรบ้าง นี่เลย6บวก3ได้กับอะไรครับ ได้เท่ากับ9 9นำมาบวกกับ นี่บวกกับ6อีกครั้งหนึ่ง <laughs> ก็ได้เท่ากับ15 15ไปเลข2หลัก ก็เอาเลข5ตัวหลังมาแค่ตัวเดียวนำมาเป็นตัวเด่น ในงวดถัดไปนั่นเองคืองวดวันที่1เดือน7ว่า5เนี่ย มันจะเด่นจริงหรือเปล่ามันจะมาไหมนะครับผมใน3ตัวท้ายของวันหนึ่งเนี่ย อันนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณนะครับผมแล้วก็ สำหรับนำไปเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สถิติที่ผ่านมานะครับผม เลขที่เข้าที่ผ่านมา หรือว่าที่คำนวณที่ผ่านมา เป็นได้แค่สถิติ เพราะอะไรเพราะว่า มันเกิดขึ้นแล้วนั่นเอง มันเกิดขึ้นแล้ว <laughs> ก็จึงเป็นได้แค่สถิติ แต่งวดนี้ ยังไม่ได้เกิดขึ้น คือยังไม่รู้ว่ามันจะออกอะไรหรือว่ามันจะมาหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเราต้อง ใช้วิจารณญาณ แล้วก็ สูตรหวยเป็นได้แค่แนวทางเท่านั้นนะผม สูตรหวยผมเป็นได้แค่แนวทางเท่านั้นนะครับผม โอเคนะครับผม ตรงนี้นะผมถ้าเกิดใครต้องการติดตามผมนะครับไปที่เฟซก็ชื่อตามนี้นะ สังเกตตัวท้ายนิดนึงว่าต้องเป็น W นะไม่ใช่ตัว L นะ ถ้าเป็นตัว L คือของปลอม แล้วก็ต้องมีเพื่อนเฟซมากกว่า 4,000 คนขึ้นไป จึงเป็นของจริงนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนเต็มนะครับผมถ้าเกิดเพื่อนเฟซผมเต็ม แต่ว่าต้องการ เข้าไปรับตัวเลขด้วย ก็ นี่เลย ขอเข้าร่วมกลุ่มแมวเก้าชีวิต แต่บอกหน่อยว่าต้องการเข้าร่วม กลุ่ม หวย หรือว่ากลุ่มเลข สบาย การ์ตูนนะครับ ทักมาที่ inbox ผม นิดนึงเพราะว่าผมไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าต้องการมาเอาเลขหรือว่ามาเอาแมว <laughs> หรือว่าจะมาซื้อแมวนั่นเองนะครับผม <laughs> เพราะว่าอะไร บางท่านคิดว่าผมขายแมวหรือเปล่านะครับผมเนี่ย <laughs> นะผม ก็เลยขอกันมา หลายท่านเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ทักมานั่นเองนะผมก็เลยไม่แน่ใจนะผมว่า จะ เข้ามาผมหรือว่าจะมาขอซื้อแมวนะครับผม <laughs> โอเคนะผมแต่ก็ในกลุ่มเนี้ยจะต้องมีสมาชิกมากกว่า 4,000 คนขึ้นไปนะครับถึงจะเป็นของจริงนะ ถึงจะเป็นของผมนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับผม ขอให้ทุกท่านนะครับผม ร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆนะครับ สวัสดีครับ